สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับผม
โทษนะไล่โทษอีกต่างหาก
ครับ นี่ครับผมวันนี้จะทำการเปลี่ยนหม้อต้มครับผมโตโยต้านะครับออติส2010 ครับผม
ที่ 2010
นี่ครับมาทำการรื้อออกมาแล้ว อันนี้คือเฉพาะรื้อหม้อต้มนะครับผมเนี่ยครับผม ตอนนี้ช่างเขากำลังรื้ออยู่ครับเหงื่อพลั่กเลยแน่นไหม แน่นมากเลยครับผม หม้อต้มมันเป็นอะไรพี่
มันหัว
มันรั่วเหรอ นี่ครับผม
น่าจะเก่า
หม้อต้มตัวนี้เป็น L แม่นบ่
L ครับ
นี่ครับ L ครับผมกำลังถอดออกมาอยู่ครับ นี่โอ้โหนะครับ
มาดู
หม้อสภาพนี้กี่สุดยอด นี่ครับผม
เอา
นี่มันรั่วครับผมนี่ตรงนี้ครับผม
ก็อินจิต
ฮะ นี่ครับผม กำลังถอดสายแล้วเอาตัวอย่างไปดูครับผม ตัวนี้ก็น่าจะ1,000 กว่าบาทเนาะ นี่
นี่ตัวนี้เฉพาะตัวนี้360 บาท
หักกว่านั้นนะเนาะ <laughs> นี่เราออกกันเลยนี่ครับผมกำลังจะทำการถอดเนาะ
ยังใช้ได้อยู่นะช่างเนาะ
ได้อยู่นี่ถอดออกมาแล้วดูครับดูมันซึมหมดแล้วครับมันรั่วหมดเนาะ
สายตุ๊บ
สายตัวนี้ เม็ดหนึ่ง
ตอนนี้ก็กำลังจะถอดกองออกครับผม ตอนนี้กำลังไปซื้ออะไรอยู่ครับ เดี๋ยวมาค่อยประกอบกันครับผม
ตัวดำไม่ใส่กัน ก็ตัวสายเกียร์ไปใส่ฮะ
แล้วหม้อกรองไม่บอกให้แกซื้อแกเพิ่งซื้อมา
เอาอย่าง ตัวสายตัวบูท
นี่ครับ
บูทสายเกียร์ไม่เอาไปใส่
พูดสายเกียร์ไว้ใส่
ตัวดำ
เอาสายเวคคัมออกด้วยครับกรอบหมดเลยครับผมสายยงสายยางนะ หม้อต้มก็รั่วครับ สายเวคคัมก็ออกมาแตกหมดแล้วครับนี่เห็นไหม หมุนน็อตเข้าไปย้ำๆเข้าไปหน่อยครับว่ามันแน่นไหม เขาเราก็ย้ำให้มันความชัวร์นะครับผมหม้อต้มตัวนี้ ซื้อมา 1,350 บาทครับผม มันเป็น LPG เนาะ เป็น LPG นี่อ๋อไอตัวนี้ก็สนินอยนี่ก็ได้มากับมันเลยเนาะ นี่ได้มาครบเลยครับผมสายเสยก็ซื้อมา นี่ ส่วนตัวนี้ก็สายที่สายแก๊สนะครับผม ซื้อมา นี่ สายเบคคัมเนาะตัวนี้เนาะ เบคคัมแอร์นะตัวนี้ก็สายแก๊สนะครับผมอย่างละเม็ดเนาะพี่เนาะไอตัวนี้
อย่างละเม็ด
โอเคนี่เรียบร้อยครับ นี่ ตอนนี้ก็จะทำการหมุนท่อหมุนอะไรเข้าไปนะครับผม ทำการตรวจ
อยู่ตัวเก่า
นี่เอาตัวเก่ายังดีกว่านี่เออ
ตัวเก่าครับ
มันหนากว่า
เป็นทองแดงด้วยนะ
ใช่ ทากาวครับในท่อน้ำครับผม
ทองแดง เออนี่ด้วยครับผมนึ่งตัวเก่า
เอามาไว้สำรอง
จะพันน่ะ
ฮะพันกว่ากับ1,600 1,680
ทั้งหมด1,600
มันรวมอุปกรณ์ด้วยแต่ว่าอันนี้มันกับแค่1,300หรอวะ
1,680 ไอตัวหม้อนี่ 1,350 บาท
จากผมเลยบ่ได้เบิ่ง
พอแล้วมัน
ผมยังบ่ได้เบิ่งรายการเลยครับ มัน
ทากาวตรงนี้ครับผม
บ่ได้คุยกับผู้ขายนะเฮาเก็บ แล้วก็เก็บแล้วก็
ไม่เป็นไร
นี่ของมันเลย
ของมันนะครับตัวนี้นะ นี่สวมเข้าไปท่อ
ถือกับ
ถูกครับแต่มันก็จะยากหน่อยนึง
จับไป
ได้ครับตัดแค่นี้
รถแล้ว
นี่ครับผมตัดแค่นี้ครับประมาณ60
ตัดนิ้วมือมันนะ
เซนครับความยาวเนาะเนี่ย โอ้ได้ตัวยึดมาด้วยครับไอตัวเป็นแท่นเหล็กไงเห็นไหมครับเนี่ย
เอาละ
เอาอะไร
หัวผู้ไรนี่เลย ว่าไม่ถืออย่างไรถืออย่างไร
ครับ เมื่อกี้ช่างบอกว่ามันเป็น2ช่วงครับผมมันไม่ใช่ช่วงเดียวทั้งหมดซื้อมาเม็ดหนึ่งครับผม นี่ต้องตัดนะครับตัด2ช่วงครับผม
ใช้จนหมดอายุเลย
ทากาวด้วยนะครับผมเวลานั้นน้ำมันจะไม่รั่วนะครับ
น่าแม่นโอ้ตอนนั้นก็ตั้ง9ปีเนาะ โอ้อันนี้ก็บ่ฮอดเก้าแล้วอันนี้ เปลี่ยนอยู่เรื่อยเปลี่ยน
อันนี้
น่าจะ2 ปี
ที่เปลี่ยนนานแล้วเหรอ
โอ้ยน่าจะประมาณสัก2 ปีกว่าได้ครับครับ
2 ปีเนาะ2 ปีใช้ได้ประมาณ2 ปีกว่า
ขยับบ่ขยับ
มันจะไปเปลี่ยนมันจะไปเปลี่ยนพระเบรกที่
เออเองเนาะ
รถมันแรงอ่ะพระเบรกเดี๋ยวเปลี่ยนเลย
โอ้
ครับนี่ก็จะทำการประกอบเข้าครับผม ครับ นั่นนะครับสอดเข้าไปข้างใน ตัวนี้ถ้ามันแคบๆก็เปลี่ยนยากเหมือนกันนะเนาะ ใส่แหวนรองด้วยครับผม หมุนน็อตเข้าไปมีตัวเดียวครับแต่มันเลื่อนขึ้นลงได้เนาะ นี่ครับผมหมุน2ตัวครับนี่
เอามือเล็กหน่อยนะ
เอาไปเถอะ นี่ครับ2ตัวครับน็อตอยู่ข้างในครับยึด ตัวนี้ครับผมยึดหม้อต้มไว้ครับ นี่ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำการหมุนท่อเข้าไป เพื่อจะมาต่อกับตัวนี้ครับผม ก็สายแก๊สเข้าไป
สิปรึกษาอยู่เด้ โอ้สิปรึกษาอยู่เด้
ไปวันไหน
ได้เวลาเหมาะสม
ไปวันไหน
นี่ครับผม
ครับจะสิปรึกษา
ไม่ปรึกไปวันนี้ได้เลยได้วันนี้เลย
ตัวนี้สาย
เอา
vacuum air ครับนี่เสียบเข้าไปในใส่ใน หม้อต้มอันนึง
โอ้สาดดีเนาะของนี่
ครับ
ของนี่ดอกผม
นี่เรียบร้อยครับ นี่มันจะแยกกัน3เลยครับ ตอนนี้กำลังต่อสาย vacuum air ครับมันมี3ขาครับอยู่ข้างใน เสียบเข้าไปแล้วครับผมซีหน่อยนี่ครับผม ตัวลบตัวบวกต้องเสียบให้ถูกนะครับผมสาย
รุ่นเก่าเนาะ มื้อนั้นผมเห็นท่านนี่แหละขี่ง่อยๆมาว่านั้นการเคหานวมินทร์อะไรนี่135บ่
ครับผมรัด
มันเป็นแต่เมื่อยที่ผู้โดยสารโบกผมเลยปล่อยนะผมออกขวามานะเมื่อกี้
นี่ครับผมสายวัดอุณหภูมิน้ำครับผม ในหม้อต้มครับผม เสียบเข้าไป อุณหภูมิน้ำหม้อต้ม
แข็ง
ใช่มันแข็ง เปลี่ยนสายใหม่
เราพี่จีก็กล้าขีดนี่
ฮะ
แก๊สล้วนๆเนาะครับ
เอานะนี่ครับผมต่อทำการต่อครับ นี่ครับต่อหมดแล้วครับผมนี่ท่อทุกอย่างนะครับต่อให้เรียบร้อย ส่วนไฟก็เรียบร้อยครับนี่ ส่วนตัวนี้ก็เข้าตรงนี้ครับผมท่อเข้านี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็อยู่ข้างในครับนู่นนะครับผม จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ มันอยู่ลึกครับผมก็เรียบทำการต่อเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็เปิดแก๊สก็สตาร์ทรถลองได้เลย อันนี้ก็ถ้ามันก็ต้องไปจูนใหม่นะครับผมต้องไปจูนด้วยคอมนะครับผม ก็วันนี้ก็เรียบร้อยครับ สายไปค่ำก็ต่อเรียบร้อยแล้ว
เติมน้ำได้บอกครับ
ครับนี่ครับ นี่ดูฮะ โน่นนะครับข้างในก็ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอตรวจแก๊สครับผม ว่ามันจะรั่วตรงไหนไหม ก็โอเคครับผมรอตรวจแก๊สครับผม ตอนนี้ก็กำลังตรวจดูรอยรั่วว่าแก๊สมันรั่วไหม ต้องใช้น้ำแฟบก็ได้หรือว่าซันไลนะครับส่วนมากผมใช้ซันไลเนาะ เป็นฟอง ใส่ฟองน้ำมาก็ตรวจดูนะครับนี่
ที่การอะไร
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ต่อสายไฟ
นี่ละอบต25 26
อบตนี่แหละครับ
ทำการประกอบครับไม่รั่วครับผม ถือว่าเรียบร้อย ประกอบ
ก็พอดีถ้าพี่น้องได้
เข้าไป
สมัครได้ก็ เออกับพี่น้องกันนั่นแหละ
นี่ครับกำลังประกอบครับผม กำลังประกอบสายไฟเข้าไป
บ่กลับแล้ว
เอาลงล็อกครับผมเนี่ยล็อกตรงนั้น ดูเวลาประกอบเข้าแล้วเนี่ยแทบจะเอามือเข้าไม่ได้ครับ
บ่กลับมันก็ บ่ได้แล้ว
นี่
กลับเงินเต็มเป๋าเนาะ
ตรง โอเคเรียบร้อยครับ
ผู้หนึ่งกลับแหงแต่ต้องกลับไปธุระนำนะ
ตรงไหมพี่
ฮะ บ้านเกิดเมืองนอน
เนี่ย
เจอไหม
อุบลโอ้ก็บ่เว้าม่วนเนาะเมือง
ก็ดูดิลองหา
เออ
หมอลำตัวนี้
เออ
ว้ายเมืองศิลปินเด้
ขอสลาดหน่อย มาโทษซ้ำ
นะครับหมุนน็อตเข้าไป
กลับไปแล้วเขา
อย่างนี้บ่ดอก มีการ
โอเคทำการหมุนครับ
ลูกหลานเจ้าของยังบ่ฮู้ซ้ำว่าเพิ่นเป็นจังได
แม่ ถามว่าวัดดีนี่ลูกผู้ใด
หมุนพอตึงมือพอแล้วครับผม
เออ
ศิลปิน
เอาตัวนี้
บ่รู้หรอก
ว่า ครับแม่
ต้องถามว่าตัวลูกผู้ใด
ลูกผู้ใดแม่นเด้อ
เรียบร้อยครับ เอาเข้าไปครับ ใส่กองเลยครับกองใหม่เลยครับเปลี่ยนใหม่ด้วยกอง ต่อประกอบท่อไอดี ครับ นี่เรียบร้อยครับเข้าล็อก
เออเลยครับเลย
ไม่เป็นไรเลยเอาเลยครับ
เรื่อยเราย่างเบิด
เสียบสายไฟเข้าไปใน สายไฟครับ สาย Air 4ผมก็ <laughs> ต้องรัดแบบนี้แล้วตอนนี้ ขาดหมดแล้ว นี่เรียบร้อยครับผม อ่ะเช็คให้มันละเอียด ทำการหมุนทอยดีครับ
ว่าผม
เอาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเติมมันจนเต็มนะครับ เดี๋ยวมันฟองไม่ออกก็จบแล้ว
เนาะ
มันต้องสตาร์ทนู่นแหละ
แม่
ถ้าไม่สตาร์ทมันไม่รู้หรอกว่ามันเต็มหรือไม่เต็ม อ่ะตรวจดู ครบมาสายไฟตัวนี้ไม่รัดบอกพี่
เดี๋ยวมันอ่อนอยู่
โอเคโอเค นี่ครับผมภาพรวมครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็รอสตาร์ทรถนะครับผมลองว่าแก๊สรั่วหรือว่าสะดุดไหม อันนี้เราต้องไปตั้งแก๊สไหมจูนบอก จูนไหม ไม่ต้องจูนใช่ไหมแต่ถ้ามันกินแก๊สเยอะก็ไปจูนได้ครับต้องจูน
โอ้จูนผู้แล้วมืออื่นผู้แล้ว
ไปจูนพรุ่งนี้เนาะ
เออ
ขับได้อยู่
บ่ได้จูนบ่ได้จูน
ใช่ไหม
บ่ได้จูนเลยเปล่าครับเออ
บ่ได้เกี่ยวกันเลย
ของไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับการจูน
ได้การเนี่ยเหมาะเลย
เฮาบ่ได้ยุ่งเฮาบ่ได้ยุ่งตัวนี้คันยุ่งตัวนี้จังได้จูน
เออครับครับ
อ๋อคือเรา ไม่ได้ยุ่งหัวฉีดเนาะนี่หัวฉีดโอเค
ครับ
ก็แล้วแต่พี่ก็ขับดูก็แล้วกันว่ามันกินแก๊สหรือมันกินอะไรไหม
แม่ครับ
ถ้ามันไม่กินมันประหยัด
คำสร้าง เพิ่นว่าบ่ได้จูนเหรอเรียกเลยครับ
ครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะ
บ่ได้จูนจะ
ครับโอเค
ครับ เหมาะไปเลย
หมุนสายดินครับโอ้โหสายดินเพียบเลยครับเนี่ย
เจ้าอยู่ไสซั่น
นี่ครับผมตอนนี้เราก็มาทำการเช็คดูท่อว่ามันร้อนยังนะ วาล์วเปิดหรือยัง โอ้โหตัวนี้นิ่มมากเลยนะท่อนี่ร้อนแล้วครับตรงนี้ร้อนแล้วน้ำเดี๋ยวดูตรงนี้ครับ โอเคครับวาล์วเปิดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็วาล์วเรียบร้อยแล้วครับเปิดแล้ว นี่เรียบร้อยพี่วาล์วเปิดแล้วล่ะแต่ว่า
เอาจะก่อนร่างกาย
ก็ทำให้มันอย่างนี้ก่อน
ให้มันนี่ก่อนเนาะ
ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้น้ำก็ไม่มีฟองแล้วเนาะ นี่ ก็วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ตามรับชม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม